นาฬิกาที่นอกจากจะบอกเวลาแล้วก็ยังดูเดือนวันที่แล้วก็วันใน1สัปดาห์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูวิธีการตั้งวันที่และเวลากันให้พี่โยเป็นคนสอนนะคะ
คำว่า reset ตรงนี้
กดค้างไว้ มันก็กระพริบอย่างนี้นะ แล้วก็มากดตรงปุ่มนี้ ชั่วโมงเสร็จก็มาตั้งนาทีกดปุ่มนี้ ก็ ทีนี้ก็กดปุ่มนี้ให้เลือกว่า 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมง วิธีการตั้งนาฬิกาแบบเข็มนะครับ ปุ่มบนนี้ กดค้างไว้ เข็มนาทีมันจะหมุนเองเกิดว่าถึงเวลาที่ เราต้องการแล้วก็กด1ทีมันก็จะหยุด แต่ถ้าเกิดยังไม่ตรงใช่ป่ะ เราสามารถกดทีละ นาทีได้อย่างนี้
อืม
ที่ปุ่มบนนี้จะเป็นไฟ นี่ เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว บอกวันที่ด้วยนะ
นี่ไงวันที่
อืม จับเวลา
ตัวนี้ของแท้กันน้ำเสนอราคาแค่เรือนละ200กว่าบาทพิกัดที่ตะกร้าค่ะ